สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาทดสอบไมโครโฟนจาก Sherman กันนะครับ นี่เห็นทั้งหมดนี่ก็คือไมค์รุ่น 150 นะครับนี่ของเข้ามาแล้วครับ 150ตัวนี้สินค้าล็อตใหม่นี้ได้อัปเกรดสินค้ามาแล้วครับนี่ครับ ตัวรับนะฮะเป็นอย่างนี้แล้วครับเป็นแบบแบตเตอรี่ชาร์จนะครับ เป็นแท่งแบบใหม่นะครับสะดวกมากครับชาร์จด้วย Type C นะครับผมนี่ครับชาร์จช่องนี้นะครับ นี่อัปเกรดตัวรับมาให้ดูแข็งแรงแล้วก็ สะดวกในการชาร์จยิ่งขึ้นนะครับดีกว่าตัวเก่านะครับ ในชุดไมค์ก็จะมีไมค์ทั้งหมด 3 ประเภทนะครับผมมีไมค์ handheld ไมค์ถือนะครับ ไมค์ครอบศีรษะนะครับแล้วก็ไมค์หนีบมันมีไมค์ถึง 3 ตัวให้เลยนะครับนี่ครับ มีไมค์ให้ถึง 3 แบบนะครับไมค์ถือไมค์ครอบแล้วก็ไมค์หนีบนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับตอนนี้สินค้าเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ลูกค้ารับทั้งหมด 3 ชุดนะครับก่อนเดี๋ยวเราจะทดสอบกัน ทุกตัวนะครับว่าให้ดูว่าใช้งานได้นะครับ นี่ผมก็ทดสอบกับลำโพงจาก Sherman นะครับ อันนี้รุ่นใหม่นะครับเพิ่งมานะครับผม SB44B2B นะครับนี่เพิ่งมานะครับสวยงามทีเดียวนะครับอาจจะลองเสียงกันดูนะครับไมค์ครับ
เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบทดสอบ
อันนี้ชุดแรกนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกตัวนะครับอันนี้เป็นไมค์ครอบศีรษะนะครับนี่ครับ จะเป็นตัวรับงี้ใส่ถ่านนะครับแบตเตอรี่
เช็คทดสอบ1 2 3 4ทดสอบทดสอบ
ครับ แล้วเดี๋ยวมาลองชุด2กันครับ ครับอันนี้ไมค์ถือก่อนนะครับ
เช็คเช็คเช็คทดสอบ1 2 3 4ทดสอบ
ครับ อันนี้เป็นไม้หนีบนะครับไม้หนีบปกเสื้อนะครับ
เช็คทดสอบทดสอบ1 2 3 4
โอเคครับแล้วก็มาชุดที่3นะครับ
เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบทดสอบ
ครับผมอันนี้ก็เป็นไม้ครอบครับผม ไม้ครอบศีรษะนะครับ
เช็คทดสอบ1 2 3 4ทดสอบทดสอบทดสอบ
โอเคครับใช้งานได้ปกตินะครับทุกตัวนะครับเดี๋ยวทดสอบให้หมดแล้วนะครับผม นี่ครับมาแล้วครับไมค์150นะครับผมเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับราคาก็ 2,000 กลางๆนะครับผม ติดต่อสอบถามมาที่ร้านสาธิตวิทยุสุราษฎร์ได้นะครับสินค้าเข้ามาแล้วครับผมกับไมค์ ที่ชุดหนึ่งมีถึง3ประเภทนะครับผมเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ที่รับชมสวัสดีครับ
สวยงาม